โอ้ยสาม
ฮะ
สามสาม
สามวงไง
บอสามคนสี่คนอยู่ตั้งหลังจะรับบอก
โอ้ย เสียงอีสานตั้งแต่หางเครื่องก็ล้นเวที
หางเคียง
พระเอกนางเอกก็ล้นเวทีมีแต่คนงามๆรอๆสวย
เดี๋ยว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 โทรศัพท์เขา
ๆโทรศัพท์
โม่ข่อยมันสิมาเบิ้งเท่าไหร่บุ
เออ เฮ็ดยังไง
ระบบสัมผัส ฮัลโหล โอ้อันพ่อใหญ่ตันตี
ตั้งใจอยู่เนี่ย
เอาตันซุ่มไปน้ำกันกับพ่อใหญ่ยงกันล่ะ เสียงอีสานเสียงอีสานเหลืออยู่ว่าปี
เออ
ทางทางปากทางเลย
ปากทางมาแดง
เออม้วนม้วน
อืม
พ่อผัว
อ่ะ เอียงก่อน
ม้วนเออเออเออคนร้ายหลายตัว บัตรลอยเศร้า
อันเออร้อย
หน้างานมันลอยเศร้า
เออ
หน้างานคนอ่ากระเทยแล้วเก้าสิบเก้า
ฮะ
ผู้เฒ่าเก้าสิบหก
ไม่อย่างนั้นเนี่ย
เอาคนเขามาเบิ้งนี่ล่ะ
โอ้
เออเออคิวงานหลายหลายตัว
นั่น
มื่อนี้เล่นแจ้งเล่นแจ้ง
โอ้นั่น
เขาเปิดไฟ
จะเอา
เออมาโหลดมาโหลด
โอ้ย
เห็นตะเบิ้งตะตะโลกเขาน่ะล่ะ
โอ้ย
เนี่ยอื่นกับทั่วไป
เออเออ
หางเคียงสิหลายใส่เนาะ เอามาเบิ้งโหลด
อ๋อ
แต่ย่ำคัดเรียกทหารนั่นกูว่าเหลียบ่พ่อยี่สิบคน
เป็นยัง
มันไปคัดเรียกทหารเบิดแล้วหางเคียงผู้ยิ่ง
เขาเรียกทหารแสดงว่าผู้ชายเกิน
ผู้ใส่นั่นแล้ว
ผู้ชายจังไหนเต้นอยู่ทั้งนานี่มีแต่ผู้หญิง
ผู้ยิ่งจะได้คุยทอแขนนี่ไม่สั่งเอา
จังนี้จะเบื่อหูจักมันนะ
คืนว่านี่แหละมันนอนอยู่ใกล้ๆกันกับข่อยในตัว
พี่น้องคนสนใจว่าคำว่าพ่อใหญ่ตันพ่อใหญ่ตันเนี่ยมันไผพ่อใหญ่ตัน
พอเล่นตัดนั่นย่ายหาพลาเนา
ยายหาปลาลาเน่าผู้เล่นหลวงพ่อ
อืม
ในเรื่องห้อยปลาดำ
เดี๋ยวนี้พร้อมแล้วเรื่องอิหร่าน
เสียชีวิตแล้ว
เออ
ฮะ
พร้อมแล้วเรื่องอิหร่าน
ยังอีนั่น
พร้อมแล้ว
โอ้ย
แดนเซอร์เจ้าจักคน
แดนเซอร์เสียงอีสานนี่มีอยู่สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่า
รวมกันยังสมัครอีกอยู่
ของหมูข่อยก็สองร้อยกว่า
สองร้อยคน
เออถ้าเบิ้งเลยเปิดดนตรีมาเลยเอาพี่น้องเบิ้งหางใจแล้วหางแลบลิ้นปีนตาเส้นเป็นเด็ดขาด
เอามามา เอาหางเครื่องอีรันเรื่องอีรันมาเบิ่งดู
เอามาเลย
มันมาที่นี่สิหางเครื่องเรื่องอีรัน
เอาเต้นลูกเต้น
โอ้ย เดี๋ยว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 
แม่หยังเอกขัดออกมาละไห้รถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
โอ้ยตาย
โอ้ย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 
ให้เฮ็ดหยังบ่ให้เฮ็ดหยังลูก ลูกเปียงบ่เต้น
แม่
ไม่หยัง
หนูหนูยานความสูงหนูลองน้ำมูกมาได้
ย่านความสูง
จ้า
หนูเวียนมันคืออยากต่ำอยู่สั่น
อยากจำอะไรล่ะมันได้บ่ายจะเขาอยู่นั่นนะ
ขึ้นมาแม่มันยังป้องกลางขันมึงย่านความสูงอ่ะ
เอาแต่อีกสองตัวที่ได้บอกงูออกป้องกลางป้องกลางนั่งสิแม่แม่
เออมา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 
มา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 
โอ้ยเนาะ
ส่งผมมาเห็นหัวเสียบแต่อีหาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ถามก่อนถามก่อน
ถาม
อันนี้หางเครื่อง
เลยหางเคียง
อันนี้ได้ไหมยังเนี่ย
อันหัวหัวมัน
หัวเครื่อง
จ้า
เออ
อีนางเอ้ย กูพ่อขอบอกเลยเด้อลูกเด้อ
เนี่ยครับ
อย่าไปนอนอยู่ใกล้เงากล้วยเด้อ
เป็นอย่างพ่อ
เขาจะว่าขี่เป็นขากแม่ใคร
ยืนเล่นกันแล้วมันคือใครหำ ขวาง
คือคือหยังก่อน
คือใครหำเลย สุจะไปทอดกัน เอาออกมาแล้วเต้นสุพี่สู้น้องเบิ้ง
เออเออเอาเอาลองมาดูที่เออมัน การพร้อมเพรียงของหางเครื่อง
เอาดนตรี
เอา
ศิลปินทุกสาขาพาให้สุข ถึงจะทุกข์ก็แต่กายใจไม่เหงา ถือเป็นจิตวิญญาณคนอีสานบ้านของเรา
เออ
ฝากพวกเจ้าได้จดจำเป็นตำนาน
จ้า เจ้าเอาสเต็ปเอาสเต็ป เออ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ยังนั่งไม่ยัง
ห่วย
เป็นยังไงกำลังมวน
ประกาศโซ่ว่าอลังการเต้นเต้นกับเต้นซื้อๆว่าเปลี่ยนชุดเนาะพี่น้องที่พ่อความอลังการที่แม่
เออ
โอ้จะเปลี่ยนสุด
เปลี่ยนชุด
เอาเปลี่ยนสุดมา
เอาเปลี่ยนชุด
เอาพี่น้องสิได้เบิ้งกับสุดโซ่ต่อไปของทีมงานเล็กอีลานสิเป็นการเปลี่ยนสุดให้พี่ให้น้องเบิ้งพี่น้อง
เออ การธรรมดานี่มันต้องมีการเปลี่ยนชุดทุกเพลงเดี๋ยวจะเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
เอาชุดเปลี่ยนสุดปวดแม่สุดแนวไหน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่อย่างนั้นเลย
ใส่กูบอกสูเปลี่ยนชุดสูก็ได้ชุดเก่าอยู่ โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้มัน
เปลี่ยนชุดแต่ว่าเปลี่ยนกัน
เออเปลี่ยนกัน
โอ้ มันแลกกันมันแลกกัน
เออเอาเอาเอาโอเค
ว่า ถ้าชัดเสียงอีสานก็สิลงทุนตัดชุดหาตะแต่ยังตัดล่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์เฮ้
อันเจ้าคือโมเปลี่ยนสัน
ฮะ
เจ้าคือโมเปลี่ยนคือเขา
ว่าสิไปเปลี่ยนน้ำมูได้จังไหน มักแอวเขาทับหัวขากว่านี้
โอ้โอ้โอ้
เอาดนตรี
ดนตรีมาเพลงใหม่จุด
นี่คือคอนเสิร์ต เรียกอีลานมินิมาร์ท
เออ โอ้ย แม่มึงบอก
หยุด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 
หยุดหยุด ไม่ยังอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นยังอีกเลย
นกข่อยตกอู
นมตกโอ้ย
นมหางมันกลัวมันถงกาแฟ
โอ้ย
มันเป็นอย่างมันต้นดิ
มันตก
มันหัวแหลก
โอ้ โอ้ย
แม่
ไม่ยังอีก
มันต้องพ่อความมาล้างการก็ดีเด้
ร่างกายก็นี่อีกเดี๋ยวนี้
จ้า
เฮ็ดจังไหนลูก
หนัวเปลี่ยนชุดอีกซะ
เออเปลี่ยนสุดเอาเดี๋ยวมันอลังการ
เอาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
เอาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
อืม
เปลี่ยนชุดอลังการเอา
โอ้
ชุดแม่มาหมอดจอกัน
แม่มึง เดี๋ยวบังขาพี่น้องเอ้ย กลัวมันต้นจัน
ขาอยู่นี่มันคือพะโลอยู่ในหมอบางแรกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะ หันหันหลังให้พี่น้องมึงเนี่ย
เนี่ย
หันหลัง หันหลัง
เนี่ยพ่อ
ภาษายังหลังอีนั่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะมือนี่เป็นต้นไปเขาจะเศร้ากินข้าวขาหมู
นี่แหละมันถือคำโบราณคนมา
ว่าหยัง
กกไม่ใหญ่งำหน้า
เออ
เออ
กกขาใหญ่งำ
หำบ่เห็นใหญ่
งำมานั่นล่ะภาษาหลังอีนั่นเบื้องหลังที่นี่ได้เปียงก่อน
เอ้า
มาเพื่อพบกันมาเสียเวลาเอาอย่าง
เบื้องหลังที่นี่พุ่น
เป็นไง
ว่ามันแผนที่สารคามตัวนี้
เออเออ
จะน่าจะกล้าเป็นจะเชยน้องมูเนาะ
เอา เอา
เอา
เพลงมา
เพลงมาท่าไป
แปดแปดแปด แปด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 นี่ ตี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 
โอ๊ย
ไปหาไปเลย
เดี๋ยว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  อันเต้นบ่ออกไหมแม่
เป็นอย่างอีก
สุดมันฟิต
โอ้สุดเปลี่ยนเอาเปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยนชุดอีก
สุด
อ่ะเปลี่ยนชุดเออโอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย แม่แสงกินเข่าบ่เนาะมืออื่นเนี่ย
พี่น้องบ้านแดงจะกล้ากินเขาว่าละมือ พอยไอซลี่ มาเบิ่งดูแม่ยังนี่
ฮอทดอก
ใส่ติ้งแม่มาแตกอยู่ทั้งนอก ใส่ติ้งแตกอยู่ทั้งนอกเลย
มึงบ่ตกตัวบ้านตัวเมืองพนดอก
โอ้ย
เนี่ยพ่อ
มันที่ออกมาป่านนี้มันเป็นไปบ่ได้ดอก
อ้าวตุ๊กตาคอยไปยิงปากโป่งได้มันอยากมาน้ำข่อยข่อยเลยพกขึ้นมาตั้งหันนั่นสินี่ล่ะ
โอ้ผมมองไว้ก็ได้ว่าไว้ดี
เนี่ย
เออเออ
ไปบอกโซฟังเมื่อคืนไปเล่นที่สกล
เออ
มันไปเหี่ยวมันจกถือนี่ราคาเปียกเบิด
เอาเพลงมา
โอ้ยอย่าเพ่งมาถอดพ่อละ
ไม่เอาไปยัง
เนี่ย
เสียงอีสานนี่
ฮะ
ศิลปินรับเชิญบ่ท่านมีมันบ่หมู่นี่
บอชิ
มื่อนี้เรียกอีสานศิลปินรับเชิญพี่น้องออกมานี่พี่น้องสิฮือห้าขนาดเป็นศิ
มีศิ มีศิลปินรับเชิญพูดอ่ะ
แมนเป็นศิลปินที่พี่น้องคิดฮอดคิดถึงที่สุด
โอ้
พี่น้องรอเบิ่งศิลปินรับเชิญของเรียกอีสาน
เป็นเป็นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อันนี้บอกว่าไรต้องเสื้อไผ่พี่น้อง
เจ้าไผ่
เดี๋ยวน้องนั่งแดนเซอร์จะเต้นใช่ไหม
เออเออ
อ่ะขอเชิญศิลปินรับเชิญซะนะ
เออช่วงเวลาต่อไปนี้เป็นเวลาที่พี่น้องรอคอยพี่น้องจะได้พบกับศิลปินรับเชิญของเรื่องอีหลาน
เออ ไผ่นอบาดออกฟ้องไดนอนศิลปินรับเชิญกู
อ่าดนตรีดนตรีดนตรีให้ ดนตรีดนตรี
รับเชิญ โอ้ มีมารยาทดี
ดนตรี ดนตรี มือนี่บ่แมนพุ่มพวงจ้า
เอา
เอา
เป็นไผ
ฮันนี่ฮันนี่
ฮะ
อันนี้อัน
ฮันนี่
อันนี้สีอีสาน
ฮัน
ฮันนี่สีอีสานมโหจัก
เออ
เออเอาแม่มึงบาดเลย
ทาทาฟอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮันนี่
เออ
ขนตาขึ้นสั้นทางหลังอยู่ทั้ง ขนตาฮันนี่
มันเป็นการเมคอัพที่ทันสมัย
โอ้ย
แต่งจะได้ให้ตาโต
โอ้
โตโพด
ต้องติดขนตาล่างด้วย
โอ้ต้องให้ตาโต
ค่ะ
สวยนะตาโตเนี่ย
สวัสดีค่ะพอลลี่
โอ้จ้าจ้าสวัสดีน้องฮันนี่
ประขั้นไปน้ำมูอยู่
โอ้ย โอ้ยขอโทษโอ้พ่อพ่อพ่อไปจ้าลูกขอขอบังบีแข้งเนี่ยเด้อ
ดี จ้า
ปาดกลัวมึงงูสิงอินเขียด
สังเกตเบื้องหัวเขาฮันนี่กระด้านเด้พอ
อ่า โอ้ฮันนี่หัวเขาขึ้นด้านแท้
กระโปรงกระโปรงข้างนี้มันคือกล่องยาว
อัน
เวลาฟอนมันจังหยอกหยอยหยอกหยอยมี
โอ้
เออเอาเอาเอาลากเลยลากเลย
สิพ่อ
ขอขอโทษฮันนี่ที่ร้องเพลงหยังนอกบ้านนี่เนาะ
ค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะพระพี่น้อง
อืม
มินี่ฮันนี่สีสารมาพอพี่พอน้องบ่มีมาบ่มีอย่างมาฝากพี่ต่อน้องนอกจากเสียงล่ำและก็เสียงเพลงค่ะมาฟังก่อนแรกก่อนแรกกันเลยค่ะขอแล้วบทเตงสาวหน้าภาวะหลักสาวกาฬสินธุ์จบสาผลงานเพลงนี้แล้ว
เออ เอามาขึ้นที่หลายเพลงแท้
ฮันนี่สีสารกับสิเดียวหน้าผ้าจากพ่อแม่พี่น้อง
เออ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันดนตรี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 อัน
ค่ะ
อันเดี๋ยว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 
ไม่หยัง
ไม่อย่างเลย
อันบ่ทันได้ตกลงกับแม่ฮันนี่อยู่
ตกลงหยัง
แม่
จ้า
อันแม่มาจากที่แม่บ่มีหางเคียงมาบ่จ้า
เอากระเบ้าทั้งงานนี่ไง
อ๋อ
เขาจ้างมาทางนี่เขาไม่ได้เอาอันหางเคียงน้ำ
อ๋อแม่ต้องการหัวหน้าแม่บ่คะ แม่แม่
เอา
ไม่อย่าง
พอสลี
ฮะ
หางเคียงวงนี่เพิ่นคือโพฮอตดอก
อ๋อ อันก็เจ้าย่านหิวเบาหวานสิขึ้นเลยพกฮอทดอกมานำ
โอ้แนวกินตีนั่น
แนวกิน
พอดีละฮะนี่กำลังหิว กิน
อันแม่อยากได้หางเคียงแม่อยู่บ่ค่ะ
ได้ค่ะ
ประกบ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 ศิลปินประกบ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 
ประกบศิลปิน
เออไม่ยังบาดเนี่ย
เอาไม่หยังบาดเนี่ย
ประกบประกบ
อ้าว
หาง
เอาไปทำไม มากกว่า
ประกบแม่มันประกบกันประกบแค่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนี่ไง
ไม่ยังวะเนี่ย
ที่หัวเสียก
ออกไป นี่ของหนู ปอบเอ้ย จะได้จะมาจองฮันนี่
อืม
ที่ห้าหัวเสียก
ประกบก็หมายถึงว่าเต้นให้เขาเพราะมันเป็นเที่ยเขาประกบแบบนั้น
ป้าบจะว่ากูเปียกน้ำ
เออเอาล่องท่านนี่ล่อง
อ่ะ
อ่ะขอเรียกว่าเตงค่ะ
อ่ามาแล้วครับ
ลองเลยค่ะแม่
เสียแรง มันคนละที่ไหมคะ
ไม่ยัง
ว้าติโถจะได้แค่ขึ้น ขึ้นที่ดันปะนะ
เอาเอาสิเอาสิสิเอาสิอานักดนตรีเขาบ่เคยประกบกับฮันนี่จักเทียเอาให้ฮันนี่ขึ้นก่อน
เดี๋ยวว่า เอาจะได้ค่ะ ค่ะ
ฮันนี่ขึ้นก่อน
ค่ะ โอ้ให้ขั้นนี้นี่ลอกขึ้นก่อน
ครับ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 
ค่ะโอเคค่ะ
ครับครับ
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตและบาทรับประทานถูกอกถูกใจ
เดี๋ยว
แตงโมหั่นหนีมาใหม่แตงโมละหั่นหนีมาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอา
มันเป็นทำไมแตงโมกินตลาดอยู่นี่
เอาฮันนี่ร้องก็ต้องเป็นแตงโมฮันนี่
มันจะหวานก็กันอยู่ใน
โอ้ย
อันนั้นมันของอีกินตลา
นอก เออ
โอ้
อันนี้มันของอีฮันนี่
คนละสวนอยู่
จ้าเอาจะได้เจ้าลองเพียงเจ้าเพียงเขาว่าลองกัน
เอาสิ เอาเอาสิจ้าเอาสิจ้า
เอาจะได้พ่อ
เอาโอ้ยน้อยแม่ข่อยเว้ยเอาสิจ้ามึงจะลบทุบกูนะ
ไม่อย่าง เจ้าคือว่าไปยืนสั้นสองเบาน้ำคอย
บ่ข่อยอยากอยู่ใกล้ๆเจ้า
บ่ให้เกียรติศิลปินจักเม็ด
คือสิจ้า
เอาจะได้
ก็ ขอว่าให้เจ้าร้องเจ้าบ่ต้องมีดนตรีหรอก
ร้องจะได้เอา
เอาพี่น้องเอ้ยบ่เบิ่งขี่กันข้างเซิงกัน
เอานักดนตรีนักดนตรี
เออ
นักนักดนตรีเสียงอีสานบ่พาน
ค่ะ
เออต้องเอาดนตรี
เล่นเล่นบ่พานเล่นบ่พานเล่นบ่พาน
เรื่องอีราชสิ
เร็วๆ
มามานักดนตรีเรื่องอีราชเฮ้า
เอาเอาเอาเฮ็ดจังไหนล่ะบัดนี้แม่
นักดนตรีเรียกอีลานว่าเอาของว่าเอาของเสียงอีสาน
เอา บัดว่าท่านนี่ลองขึ้นเฮ้าก็ เออเฮ้าเรียนเลย
เอาเล่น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 
เอาลองขึ้น
เออ
เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านวมอ่อนหมอนข้างมันเคย แต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา ไอ้คง มีแฟนข้างเคียง เศร้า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  เฮ็ดหยังกับว่าให้เกียรติท่านนี่จักเม็ด
จริงจริง
จะได้แก้วปากว่าเอากัน
จริงจริงฉับจริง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 ฉับ
ไปบอกมันเศร้าดู
จริงจริง
ซิงแม่มึงสาบมาฟังเมโลดี้ นักร้องเขาเศร้าแล้ว เขาไม่ร้องแล้วเขาว่าเขาเหรียญประมวล
เศร้าเศร้าเศร้า
เอาที่เอาที่นะ
เอาละพอจะ
อันนางเอกเลี้ยงเอ มีบ่นางเอกเลี้ยงเอลั่น
มี
ท่านนี่ขอไปพักแล้วค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
สิไปนั่งเท้าค่าตัว
โอ้ตะวานางเอกเสียงอีสานนั่นมีบ่มาสั่นสอ
นางเอกเสียงอีสานเจ้าสิโอระดับไหน
ฮะ
เอารุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่
เอารุ่นใดมากก็ได้ก้งข่อยบ่ยัน
บ่ต้องห่วงเลย
เออ
เอา นางเอกเสียงอีสานเสียงนี่สุดยอดหุ่นนี่งามอรชันอ่อนแอน เออไม่น่าลูกไข่
เออ
ไหล่เอว
เออ
สะโพก
เออ ที่อย่างมันนั่น
งาม
เอองามงามเอามาเบิ่ง
อ่ะขอเชิญนางเอกเสียงอีสานครับ ปรากฏตัวให้หน่อยครับนางเอกเสียงอีสานอยู่ไหนเนาะ
ด้วยสำนึกที่ดี สักสามีแห่งกลาง จักจะเป็นดาราสันฟ้าในบ้าบิน แป้งเป็นปีกปากแว่แว่ สายพันแท้เท่าแม่พัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรียนย้ายนกตัวละท่านเด็กวันไม่เท่าย้ายลีด้วยจากสิวไล่พรจังอยู่มาป่านนี้ หลายสิบปีแต่ตัวอายมาตายไปนี้จาก
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
กูเลยหนาวหมอก
อีนางเอกมึงเป็นมึงเป็นทหารมาตะกลุ่มไหน
น้องแป้ง
โอ้น้องแป้ง
น้องแป้งเสด็จอันนี้น่ะนะ
โอ้น้องแป้งสันเดชนี่นะนะ
เออ
มาใส่สุดคือปลาหมึกบด
โอ้
สุดผ้าไหม
ตัวมันโค้มล่ม
ปาดผ่าไหมจีเนี่ย
สุดผ้าไหมย่านกตัดให้แป้ง
นกตัดให้แป้ง
ตัดให้แป้งเสด็จเดี๋ยวนะ
โอ้ยผ่าไหม
ขนตานางเอกมาคือไพ่หยาไพ่ละสิบห้าบาท
เอมาเด้อคุณชัดคุณได้แต่งให้
พาคุณสัตว์กรุงเทพอันเต้งหนายายหนกงาม
แต่ให้นี่กับบ่มี
คุณชัดมือมี
ฮะ
คุณชัดมือมี
โอ้บักชัดบักชัด
โอ้
คุณชัดพนะ
เอาเอาเสียงนะเอาเอานางเอกนี่คือนางเอกเสียงอีสาน
นางเอกแป้ง
อืมนางเอกแป้งเอารับไปพี่น้องเขาฟังจากก่อนมวนๆแจ๊บๆ
แป้งหยังล่ะแป้งหยังล่ะ
แป้งข้าวปุ้น
จบเอาให้โอ้
แป้ง แป้งเขาพูดสู้เขามาบูด
เอาฟังล่ำจากนางเอกแป้งเหรียญยานก
แต่เรียนย่านกจ้ะ
แป้งอิสดิรนา
โอ้ยแค่กาลสินธุ์ผลตัวนี้
เป็นนางเอกมาแค่อะไรขึ้นก็ต้องรับได้ ตะกี้ให้นี่ก็รับทำนองนี่คือกัน
จ้า
ล่ำมวนสมัยให้นี่ตะกี้
จังหวะ
ทำนองใดให้นี่ก็ ล่ำใดเด้
เออบ้านเฮามีหลายทำนอง
ว่าจำเป็นต้องเป็นล่ำกาฬสินธุ์ อ้าว
เอียนี่
ฮันนี่ฮันนี่
เอียนี่สีอีสาน
ฮันนี่ว่าแม่นเอียนนี่
เจ้าของเวทีสีล่ำนี่
โอ้โอ้ รับรับรับ
เอาแค่น มาบัดนี้ฟ้าสีขา
ละมาบัดนี้ละย่าพ่อ
ม
ห้วยป่าสีข้าเมมึงแกไดเสียงอีสาน
อุไรพ ร
โอ้ยเนาะ
อุไรพร
อันมึงหูจักบ่อยู่ในเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร
โอ้ยหานี่ จะเป็นมาฟังหน้าฟังหลัง
น้องแป้งเริ่มคณะจากของ
เป็นบ้าเจ๊ไปฟ้าสีข้ามสีแหล่พุ่น
บีบแค้นขึ้นกวนฟ้าสีข้ามเว้ย แค้น
แค้นมา
น้องแปลงสันวมนกกระทา
แล้วขยายก่อนนอนหนาก่อหมอลำดังฟังกันง่าย ฝากแฟนๆทั้งหลายทั้งผู้เชียร์ผู้ยองให้ดังกองทั่วอีสาน
ดังละตี
ดัง ฟ้าสีขาว
โอ้ย ที่ห้านี่จำก่อนล่ำเพิ่นมาได้นี่
พิษสมัยเป็นต้องเอาเอา
ว้า นกน้อยอุไรพอฮอนแป้งแป้ง
ไปซื้อมาอย่างก่อน แปงนัทธิดาพร บอกก็ลืมดอกท่านน้องพี่ผู้มีใจ เสียงเงียบหายม้วนแฟนยังจมหาอยู่เด้ป่า
ไผสิจมหา
ถ้าผมมีผู้จมจังหน่อยเนี่ยตี
บ่บ่
อันซุ่มจมหาน่ะซุ่มนั่นจ้า
ซุ่มใด
ซุ่มเจ้าดี
เออ เอาล่ำต่อ
แถวอุดรหนองคายพุ่นแถวเมืองเลยเตยจนมุน เมืองลมจากเพชรบูรณ์ธาตุพนมฟังใจปีกายนี้
บ่ธรรมดา
บ่ได้ลำ
บ่ได้ล่ำมึงสิเว้าหาเมมึงหยัง
เว้าคืองานหลาย ไปลอกเก็บเห็ด
บ่ได้ล่ำพะนะ
แถวทั้งไก่ไปกำ Sisaket บุรีรัมย์แถวบนยโสธรย่อนใจเมืองสุรินทร์สา
ว้า ไปล่ำเบิดสุจังหวัดแล้วตัวนี้
อันนี้ก็บ่ได้ลำ
แน่
เอาที่แป้งไอ้ มุข่อยเบิ้งไรสดซะเด้อ
โอ้เบิ่งไล่สดก็ได้
เออรับไปรับ
ขายไล่สดสองงานเก้าเก้า
เบิ่งไร เออเออเอามาขายถือใจแม่มาเถอะ
เพิ่นเบิ่งไล่สดเป็นยังไงเบิ่งไก่
เออเออเออเอาล่ำไปเพื่อสิเบิ่งไล่สด
ตาตาเอากิ้งกลมผมยาวตั้งกลับขึ้นบ้างนางตาลาย
ผู้งามเนาะนางเอกไหม
เพิ่นย่องนางเอก
งามงามอีหลีสุดยอดเลย
เสียงดีเนาะ
เสียงดี
เพิ่นเบิ่งไล่สดแล้วเพิ่นสะออด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขนาดท่านอาบน้ำยังงามป่านนี้เด้
เออ
จะอาบอาบน้ำงามก็นี้
อันอยากจับมือวะเห็นแล้วไหม
มาล่ำ มาล่ำ
มืออยู่เลยเนาะ
โตแท้นี่จับ
โอ้ยเนาะแม่ผู้อยากอยากจับมือบ่
เอออยากจับมือไหม
จับมือสดสด
มุดตัวบ่ได้เบิ่งมึง
จับมืออย่าง
เบิ่งไปพินฟ้องพุ่น
แม่
เปลี่ยนพิมพ์ข้องอีหลี
โอ้ย เศร้าแดเศร้าแดอันนี้คือนางเอกเสียงอีสาน
ซ้ำเนี่ย
เอออันนี้น้องแป้งนี่นี่เจอมันนางอ้อยจำไหน
น้ำอ้อยอ่ะ
เอออันนี้ขออยากฟังนางเอกเลี้ยงอีหลาน
สบายมาก
โอ้ย
สบมยห
แปลว่า
สบายมากอย่าห่วง ซ้ำน้องแป้งนี่พ่ได้เครื่องนางเอกคอยกันแล้วกัน
อมมดน
นี่หยัง
เอิ้นมันมาเดี๋ยวนี้
จะว่าสิย่อหาเมไม่อย่างจะเบาๆเอาโลด
อะไรย่อ
ย่อออก
เอาเอิญนางเอกเขาออกมา
อืม
แก้ส่งให้นางเอกนี่ละ
แค่ส่งนี่
ถ้าเบิ่งเด้อ
เอาเต้ยขังขังนะลูกเต้ยขังขังให้พี่น้องได้ฟ้อน
เต้ยเอานางเอกออกเต้
เอา
เออเต้ยขังขัง
ยอาจารย์
พี่น้องเอ้ยขอนำพาพี่น้องมาพบพ่อกับนางเอกเลียงอีราน
อืม
ตอบตรงๆว่า มังชังเจ มังชังตอนท่อนไว้ปนเจนเต้านกเข้านกโกกันไปเข้าป้าไม่ไปไงละนอกูผู้มีมากเทินเบินคือแหง ปลาอย่างขึ้นผู้ไวไว ปลาอย่างขึ้นผู้ไวไว ปลาอย่างขึ้นผู้ไวไวไม่งอดตูไหนที่เก็บตะขาบกบกาบมังกะเต้า เต้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่งอดไม่เงา
อีนางเอก ผู้ใดแจ้งก่อรับเหมือนมึงเลยนี่
ไอ้ที่เขียนใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
หลวงพ่อเดียนไส้พอนะ
อัน เต้ยว่ายังไงก่อน อันนี้องค์ที่สองที่ไป
บน ฮะ
เต้ยสดสดได้ฟังแน่บ่ต้องมีดนตรี
บ่ต้องไม่ดนตรี
เออเออเออ
ตอบตรงๆว่า
ว่า
ก็เดี๋ยวก่อนไหมเนาะก็ขึ้นหัวมอนก่อนไหม
อ๋อ
ตอบตรงๆว่า มังชังเจมังชังตอนซ่อนไว้บนเจนเจ้านกเข้านกโปกกันไปเข้าฟ้าไม่ไปไงละนอกูผู้มีมากเทินเวินคือแหงคือแหงคือแหง
ทำนองหยังน่ะ